B1 หลอดไฟ LED สว่างนานไม่กลัวดับ
ไปต่อที่จังหวัดสงขลาคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปใช้บริการหมอนวดแต่เป็นหมอนวดแผนโบราณนะครับที่เขารับนวดนอกสถานที่ก็ไปรับกันและกะว่าจะไปเปิดรีสอร์ทไปนวดผ่อนคลายตัวเองแต่ระหว่างทางเขาเนี่ยพาหมอนวดเข้าไปในป่าเป็นป่ายางแล้วจะข่มขืนแต่เผอิญหมอนวดมีประจำเดือนก็เลยทำต่อไม่ได้สุดท้ายโดนจับเขาบอกว่าเมียเขาท้องแต่เขาอยากก็เลยมีอะไรกับเมียไม่ได้ก็เลยนี่แหละฮะพาหมอนวดเข้าป่ายางหวังจะไปข่มขืนเขาแบบนี้ฮะ ตำรวจสภ.ทุ่งลุงที่สงขลาครับ นะฮะนำกำลังเข้าไปจับกุมนายธีรพัฒน์อายุ 20 ปีฮะที่บ้านแล้วก็ไปยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ไปลวงหมอนวดเนี่ยนะฮะพร้อมกับเสื้อผ้าที่เขาใส่วันก่อเหตุแล้วก็โทรศัพท์มือถือ1เครื่องด้วยนะครับนะฮะแล้วเขาก็เอาไปขายแล้วด้วยแหละทีนี้เนี่ยหลังได้รับแจ้งคือมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 28 ปีเธอเป็นหมอนวดนะครับเขาบอกว่าถูกนายธีรพัฒน์เนี่ยแชทมานะฮะก็ขอใช้บริการจะพาไปนวดก็ว่ากันไปจริงๆต้องไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นการนวดนอกสถานที่แต่ว่าเป็นการนวดแผนไทยนะครับแต่ว่าระหว่างทางยังไม่ถึงรีสอร์ทเลยเลี้ยวเข้าสวนยางพารานะในพื้นที่บ้านพรุที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาและพยายามจะข่มขืนเธอ แต่เธอเนี่ยมีประจำเดือนเนี่ยทำให้ฝ่ายผู้ชายเหมือนแบบหมดอารมณ์แล้วก็ชิงโทรศัพท์มือถือไปนะฮะแล้วเอาไปขายแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนี่หมอนวดก็เล่าเป็นฉากเป็นฉากกันไปนะครับ โดยจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนคลองยาทุ่งขมิ้นนะครับช่วง 6 โมงเย็นของเมื่อวานครับ24 กรกฎาคม ตำรวจตามไปจับกุมธีรพัฒน์สารภาพใช่ครับผมแชทไปหาหมอนวดคนนี้จริงติดต่อมาให้นวดในรีสอร์ทนะฮะราคา 2,000 บาท แม่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเกิดแบบมีอารมณ์นะฮะหวังจะขืนใจ คิดมาเซี่ยวอารมณ์นิดนึงนะฮะคืออยากจะมีอะไรด้วยแหละนะก็เลยเลี้ยวเข้าป่ายางพาราไปถามว่าทำทำไมล่ะก็มีเมียอยู่แล้วนี่นะฮะคือเมียท้องแก่ใกล้คลอดมีอะไรด้วยไม่ได้คืออยากจะมีเพศสัมพันธ์ว่างั้นเถอะก็เลยเนี่ยลวงหมอนวดมาแล้วก็พาเขาจะเข้าป่ายางไปมีอะไรด้วยแต่เขาไม่ยอมอะไรแบบนี้นะสุดท้ายมันก็ผิดนะเพราะฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานะครับ